สวัสดีค่ะ คนวันศุกร์ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลาของการอธิษฐานขอพรความรักนะคะ คลิปนี้นะคะ คนวันศุกร์จ๋าเป็นคลิปแรนดอมนะคะ ดังนั้นถ้าโชคชะตาหรือความบังเอิญใดๆก็ตามดึงดูดให้คุณมาเจอคลิปนี้ในครั้งแรก เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่า ความรักที่คุณกำลังจะได้รับคู่แท้ตามแรงอธิษฐานของคุณนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานมาให้เป็นแบบไหน และใช้เวลาความรักจะปรากฏสักกี่เดือน อืม วันนี้เราได้ล่วงรู้กันแล้วนะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะ คนวันศุกร์เพราะคลิปนี้เราเป็นพลังงานของคนวันศุกร์ เราไม่ได้เจาะดวงชะตา ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดมาตั้งดวงนะคะ ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทาง บางครั้งอาจจะเกิดและตรงกับคุณเป็นบางช่วงบางตอน และอาจจะตรงทั้งคลิปหรือไม่ตรงเลยก็ได้ ใครที่มีคู่แล้วนะคะ คนวันศุกร์อยากจะฟังเพื่อความบันเทิงยินดีค่ะ ได้ทุกรูปแบบค่ะ ใครจะฟังแบบไหน ฟังแบบพอใจจะฟังสุขใจแบบไหนตามสบายตามพลังงานที่คุณต้องการค่ะ มา ก่อนอื่นเรามาเริ่มเช็คพลังงานของความรักที่คุณกำลังจะได้เจอ ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนอยู่ในกลุ่มราศีหรือนักษัตรอะไรหรือเกี่ยวพันกับตัวเลขใดๆบ้างนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ พลังงานของคุณน่ะนะคะ เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าถือว่าเป็นการพบเจอตาม ตามลักษณะของคู่ คู่แท้ นั่นหมายความว่าอาจารย์กำลังนึกว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นความรักที่มันเหมือนกับว่า เหมือนเป็นการ รีเทิร์น เหมือนเป็นการหวนคืน แล้วก็กลับมาเพื่อประคองความสัมพันธ์ ให้มันกลับไป ดำเนินต่อไปด้วยดีอะค่ะ นั่นหมายความว่าคลิปเนี้ย พลังงานที่คุณจะเจอคู่เนี่ยอาจจะเป็นคนเดิม ซึ่งคนเดิมนี้อาจจะไม่ใช่คนที่เพิ่งเลิกกันก็ได้ หรืออาจจะใช่ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าย้อนกลับไปช่วงที่เรา puppy love ตอนเด็กก็ได้ หรือใครก็ตามที่เรารู้สึกพิเศษแล้วอยู่ดีๆเหมือน เฮ้ย สุดท้ายแล้วเรามาเป็นคู่กัน อาจจะพลัดพรากหรือว่าเคยเจอกันที่ใดแล้วสุดท้ายต้องห่างกันด้วยกาลเวลาห่างกันด้วยการทำงาน หรือว่าเลิกกันไปแยกย้ายกันไปสุดท้ายมีเกณฑ์ที่จะได้กลับเข้ามา พบเจอแล้วก็ศึกษาดูใจกัน อาจจะเป็นรักเก่า อาจจะเป็นรักใหม่ หรืออาจจะเป็นคนคุ้นเคยของคุณในอดีต หรือแม้กระทั่งอดีตชาติค่ะ ก่อนอื่นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ดังนั้นคลิปนี้เป็นคลิปของความเชื่อ ใช้วิจารณญาณนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางนะ ทีนี้มาเรามาฟังเรื่องราวกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ คนที่ กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ นั่นหมายความว่าแฟนหรือคู่รักของคุณน่ะ ตามแรงอธิษฐานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านประทานมาให้เขาและเธอคนนั้นจะมีเกณฑ์นะคะ อาจจะอยู่ในกลุ่มของ ชาวราศีเมษ อาจจะเป็นคนราศีเมษ ลัคนาเมษ หรือเป็นคนราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ หรือเป็นคนราศีธนู ลัคนาธนู อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในดวงนะคะ และอาจจะคาบเกี่ยวกับคนที่ เป็นปีมะเสง เป็นปีมะเมีย อ่า จะเป็นปีมะเสง ปีมะเมีย แล้วก็ปีชวด และปีกุลด้วย อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณค่ะ และเขาคนนั้นนะคะ จะมีอารมณ์ที่อ่อนไหว มีความรู้สึกที่ เขาเรียกว่า เซนซิทีฟ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เวลาที่เขารักคุณเนี่ย เขาอาจจะ ไม่กล้าที่จะเอื้อนเอ่ย หรือว่าจะเริ่มต้นได้แต่คอยมอง คือคุณต้องสังเกตดีๆ เขาอาจจะกำลังเข้ามาในดวงชะตาของคุณแล้วก็ได้ เพราะว่าพลังงานเป็นพลังงานของการถ่ายเทสู่ความสุข ความสดชื่น และการกลับคืนสู่ ความสุข คนคุ้นเคยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งพลังงานตัวนี้ถือเป็นพลังงานใหญ่นะคะ บางทีนะ คุณอาจจะเจอคนใน ถ้าคุณมีความเชื่อเรื่องภพชาติ การถือกำเนิดการเกิดใหม่นะคะ ก็อาจจะเป็นพันธสัญญาผูกพันด้วยนะ ทีนี้มาต่อค่ะว่าเขาจะเป็นแบบไหนกันนะคะ โอ้โห ยิ่งกว่าชัดมากๆเลยนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยเป็น คือทั้งคุณและเขาเนี่ยมันเหมือนมีเกณฑ์ที่ได้พบเจอหรือพลัดพรากหรือสวนทางหรือบังเอิญเจอ แต่มันเป็นความทรงจำอยู่ในช่วงหนึ่งที่ลืมไม่ได้ หรืออาจจะเป็นความรักเก่าที่เราลืมไม่ได้ คุณจะต้องมีการตัดสินใจใหญ่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์การตัดสินใจใหญ่ว่าเราจะเรียนรู้กับเขาหรือเราจะ ตัดสินใจที่จะ ปล่อยให้โอกาสนี้หายไปอีกทีนึงนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ Emperor ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นความสัมพันธ์แบบว่ายืนยง ยืนยาว นั่นหมายความว่าอาจจะมีการเรียนรู้ดูใจกันแบบจริงจังมากขึ้นนะคะ โอ้ มาแล้วค่ะ ไพ่ของถ้วยหนึ่งนะคะ เนื้อคู่แล้วค่ะ เป็นเนื้อคู่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ของภพชาติด้วย เป็นความ โอ้โห เป็นความที่เราเคยคุ้นเคย เราเคยตัดสินใจ แล้วเราเคยพลาดในการตัดสินใจกับเขาคนนั้นมาแล้ว ลองนึกสิคะ เราอาจจะแบบว่า เออ ทำไมตอนนั้นเราไม่ขอเบอร์เขา เอ๊ะ ทำไมตอนนั้นเราเดินสวนกับเขา แล้วเราก็ไม่ได้เดินสวนเลยอีก เป็น สี่ห้า ปีแล้วเราวันนี้เรามาเจอกัน คุณต้องตัดสินใจนะคะ ต้องตัดสินใจแล้วนะ ครั้งนี้จะเป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ ท้าทายความรู้สึกของคุณมากๆ มีความสับสนในหัวใจ แต่เขาก็เป็นคนที่พิเศษนะคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์แปลสารให้ฟังเนาะก่อนอื่นนะคะ เปิดใจเนาะนะคะ คนวันศุกร์นะคะ คุณจะมีเกณฑ์พบเจออย่างที่อาจารย์อธิบายไปตามคู่ที่ลักษณะที่บอกไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักษัตรราศีลัคนาราศีนะคะ รวมถึง ความอารมณ์ความอ่อนไหว เขาคนนั้นนะคะ เข้ามาจากช่วงเวลาหนึ่งที่เราเคยได้สัมผัส ได้คุ้นเคยกัน แล้วเราอาจจะทิ้งโอกาสนั้นนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะตัดสินใจอย่างกล้าหาญ และเขาคนนั้นนะอาจจะมี การห่างหายกันไป ลักษณะของเขาอ่ะจะมีความห่างหายกันไป แต่ว่าคุณยังจำเขาได้ ต่อให้ห่างนานแค่ไหนนะความทรงจำของคุณยังจำเขาได้ คนนั้นแหละค่ะที่อาจจะมีเกณฑ์เข้ามารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับคุณ เขาเป็นคนที่มีมุมมองเอาการเอางานนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ รวมถึงอาจจะอยู่ในกลุ่มครูบาอาจารย์ กลุ่มคนทำงานที่อาจจะเป็นระดับหัวหน้างานนะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาการทำงานของเขาอ่ะเป็นดวงของดวงจร นั่นหมายความว่าเขาต้องเดินทางโยกย้ายอยู่ตลอดเวลา นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องพัดพากันจนเรารู้สึกว่าเสียดายนะ ณ วันนั้นทำไมเราไม่สื่อสารกันให้ดีกว่านี้ อืม เราเลิกกับเขาทำไมเพราะอารมณ์ชั่ววูบ แต่ตอนเนี้ยเรามีความเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราจะกลับมาคุยกัน คุณต้องตัดสินใจนะคะ ครั้งนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่โชคชะตาจะดึงดูดความสัมพันธ์ เป็นปาวานคู่ให้คุณได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกต่อให้คุณและเขาเนี่ยนะคะแยกกันไปแล้วเนี่ย เขาไปมีแฟนของเขาคุณมีแฟนของคุณ แต่ในความทรงจำลึกๆ ซึ่งมันเป็นความลับในลิ้นชักเลยนะ เขาก็แอบคิดถึงคุณอยู่ คุณก็แอบรู้สึกยังจดจำ แล้วก็อยากเจอเขา แต่มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ทุรนทุราย มันไม่ใช่ความรู้สึกของความแบบว่าถ้าฉันไม่เจอเขาฉันจะตาย มันไม่ใช่ แต่มันเป็นความทรงจำ แล้ววันหนึ่งคุณกับเขาเจอทางแยกของความรู้สึกก็คือเขาสิ้นสุดความสัมพันธ์ และคุณสิ้นสุดความสัมพันธ์ ด้วยแรงอธิษฐานใดๆก็ตามนะคะ ทำให้คุณได้มาเจอเขาอีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือการเกณฑ์การเจอกัน หรือว่าดวงความรักโคจรมาวนรอบตัวของคุณ ถ่ายโอนมาที่ตัวคุณเนี่ย จะใช้เวลาอยู่ทั้งหมด โอ้ ก็เอาเรื่องอยู่นะคะ อยู่ประมาณ สี่ เดือน ดังนั้นจากนี้ไป สี่ เดือน อาจจะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้น มีความรู้สึก ได้เจอใครสักคนจากนี้ไป สี่ เดือน ทีนี้ คลิปนี้เป็นคลิปเหนือกาลเวลา คนวันศุกร์ค่อยๆฟังอาจารย์นะคะ วิธีการนับวันนะ คนวันศุกร์สมมติว่าคุณมาเจอคลิปนี้วันที่หนึ่ง วันที่สอง หรือวันที่สาม วันที่สี่ของเดือน นับเดือนนี้เป็นเดือนที่หนึ่งได้เลย แต่ถ้าคุณเจอคลิปนี้ตั้งแต่วันที่ห้าไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดของเดือนปัจจุบันน่ะนะคะ ให้ตัด ให้นับ เขาเรียกว่าให้ตัดเดือนนี้ทิ้ง ให้นับเดือนหน้าเป็นเดือนที่หนึ่ง ถ้านับเดือนหน้าเป็นเดือนที่หนึ่ง นั่นหมายความว่า คุณก็เดือนนี้คุณฟังไว้แล้วเดือนหน้าคุณนับเป็นหนึ่ง นับไปสอง นับไปสาม แล้วก็นับไปสี่ นั่นแหละค่ะ สี่เดือนดวงความรักจะโคจรเข้ามา เป็นเกณฑ์คู่แท้ด้วยนะคะ เป็นคู่แท้คู่ความสัมพันธ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ประทานความรักได้รับรู้รับทราบในเรื่องของพร การขอพรความรักทีนี้ ถ้าคนวันศุกร์ที่เจอคลิปนี้โดยบังเอิญอาจจะไม่ได้ขอพรความรักมา อาจารย์วาสนาแนะนำว่าการขอพรความรักของคุณไม่ใช่การไหว้พระ เอ่อขอพรที่บ้าน ขอพรศาลพระภูมิไม่ใช่ คุณอาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเหมือนเทวรูป เทวรูปเทวาลัย เป็น เป็นรูปทรงเหมือนนางอัปสร นางโบราณแกะสลักแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณเจอแล้วคุณรู้สึกแบบเออประทับอกประทับจิตประทับใจนะคะ คุณจะเจอโดยความบังเอิญจากการเดินทาง แล้วคุณก็เจอภาพเช่นนางอัปสรที่อยู่ตามประตูหรือว่าตามงานแกะสลักทั่วไปแล้วคุณรู้สึกโอ้โหฉันรู้สึก ฉันชอบจังเลย นางฟ้านางสวรรค์อะไรแบบเนี้ย เทพีแบบเนี้ยค่ะ ให้คุณขอพรความรักได้เลย จะมีเกณฑ์สมหวัง เทพี เทวรูป เทวดาอารักษ์ นางอัปสร นางฟ้านางสวรรค์เนี่ยขอได้เลยนะคะ และคุณจะเจอโดยบังเอิญจากการเดินทาง จะส่งผลในเรื่องของความรักที่ดีนะคะ เป็นแรงอธิษฐานที่ดีด้วยนะคะ และพลังงานของคู่ของคุณจะเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะแบบว่าเออส่วนใหญ่ใครก็จะไม่ขอกับนางฟ้าตามประตูตามงานแกะสลักคุณก็อาจจะย้อนแย้งในความรู้สึกนะคะ แต่เชื่อเถอะสิ่งตรงนี้นะคะ คุณหาภาพนี้ถ้าวันใดคุณมาเจอนางอัปสร นางฟ้านางสวรรค์ที่เป็นรูปปั้นรูปแกะสลัก ไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นปูนปั้น คุณเคยเห็นเทพีโบราณไหมที่เขาชอบอยู่กลางสวนกลางอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณได้มีเกณฑ์เจอเจอจะด้วยเขาอยู่ตรงหน้าหน้าที่ใดก็ตามแล้วคุณรู้สึกว่าฉันชอบ ฉันรู้สึกโดนสะกดจิตนั่นแหละค่ะ ขอพรความรักได้ทันทีนะคะ วิธีการนับวันบอกไปแล้วนะ ทีนี้เราไปดูอีกไพ่สำรับหนึ่งนะคะว่า ฟ้าลิขิตต้องการบอกอะไร อันนี้คือสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจะสื่อสารกับคุณโดยตรงนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คลิปความเชื่อเป็นพลังงานความเชื่อนะคะ อืม อู้ ท้าทาย แปลก อาจารย์คนอื่นก็จะบอกเลยอ่ะไปไหว้ขอพรตรงนั้นตรงนี้ แต่ทำไมอาจารย์วาสนาถึงแนะนำแบบนี้ เทวรูปเทวาลัยนะคะ นางอัปสรนางฟ้านางสวรรค์นะคะ ความงามเป็นเลิศ นี่แหละค่ะนำพาความรัก นี่แหละค่ะ คือความท้าทายที่คุณจะต้องหาให้เจอ เริ่มออกเดินทางได้เลย เมื่อกี้อาจารย์พูดแล้วนะว่าต้องไปเดินทางนะคะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ วัฏจักรของชีวิต เอ๊ะ วัฏจักรของชีวิตเดินทางอีกแล้ว แล้วก็ปิดใจ นั่นหมายความว่า ฟ้าลิขิตพรหมลิขิตหรือว่าสิ่งใดๆก็ตามนะคะ เขาต้องการสื่อสารว่าคุณจะได้พบเจอความรักหรือท้าทายอีกครั้ง วัฏจักรคือเขาเรียกการเกิดแก่เจ็บตาย การหมุนเวียนเป็นวงกลม การถ่ายเท การ temperance เหมือนไพ่ใบนี้ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะเจอความทรงจำเก่าๆหวนคืนกลับมา มันเหมือนเป็นชะตากรรม มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเหมือนวันที่คุณรอคอยนะคะ และครั้งหนึ่งคุณเคยปิดใจมาแล้ว และครั้งหนึ่งคุณอาจจะทำพลาด และทำให้ความสัมพันธ์นี้ห่างหายกันไป หรือเจอกันครั้งสุดท้ายทำไมเราไม่พูด เราไม่ไม่สื่อสารอะไรมากกว่านี้ ครั้งนี้ ถ้าคุณเลือกปิดใจอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้เจอนะคะ แต่ถ้าคุณเลือกเปิดใจ แล้วคุณ เอ่อ ทำความรู้จักเป็นมิตรภาพจะต่อไปในอนาคตจะดำเนินต่อไปอย่างไรก็ตาม แต่มันทำให้คุณรู้ว่าคุณจะไม่ติดค้างในใจอีกเลย อืม เป็นกำลังใจให้นะคะ คนวันศุกร์ขา ใครแชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูอาจารย์ปรารถนาหัวใจคุณได้เปิดประตู และเปิดประตูหัวใจแล้วเจอคนที่ใช่เข้าสู่อ้อมอกอ้อมใจของคุณนะคะ ใครกดติดตามคนติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่พลังงานบวกของช่องอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ใครกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้เป็นรูปหัวใจนะคะ อาจารย์ขอบพระคุณมากๆ นั่นหมายความว่าคุณกำลังสนับสนุนพลังงานให้อาจารย์โดยตรง และทางช่อง YouTube จะแจ้งเตือนอาจารย์จะไปปักหมุดกับคอมเมนต์เขาเรียกว่าคอมเมนต์ในเรื่องของการกดปุ่ม Super Thanks ค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อน ใครแชร์ ขอให้คนแชร์ได้พบเจอความรักอย่างสมหวังนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย